รายการรอบรั้วราชมงคล จัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดรกุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้ดำเนินรายการรองศาสตราจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ
ว้าว คณะบริหารธุรกิจหลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษากับ สี่ สาขาวิชาที่น่าสนใจ สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ และสาขาวิชาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเองที่คณะบริหารธุรกิจมทรธัญบุรี อาคาร สาม ชั้น สอง ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เก้า และ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ
สี่สิบ ปี มทรธัญบุรี จัดการประชุมวิชาการ เรื่อง วิกฤตบัณฑิตไทย ความท้าทาย โอกาส และแนวทางการพัฒนา ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็นทรัลยูนิคอน ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มาร่วมกันขับเคลื่อนบัณฑิตให้เป็นผลผลิตในอุดมคติของไทย
ก้าวตามความเคลื่อนไหวก้าวทันการศึกษาในรอบรั้วราชมงคล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้วราชมงคลที่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะกับดิฉันวิมลพันธ์อภาเวชนะคะทุกคืนวันจันทร์ค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการได้อีกช่องทางหนึ่งที่ radio แปดเก้าห้า ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ส่งท้ายของเดือนมิถุนายนกับหลากหลายเรื่องราวสาระความรู้ แล้วก็เพลงเพราะๆจากรายการเช่นเคยนะคะ เปิดรายการกับช่วงแรกเป็นแวดวงการศึกษา จากนั้นเข้าสู่ช่วงที่สองเป็น ไอ เอ็ม ซี Corner ค่ะติดตามกันด้วยข่าวรับสมัครงานและข่าวทุนการศึกษาค่ะ ปิดท้ายกันที่สาระความรู้ทั่วไปนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะคะ นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ นั่นก็คือเรื่องของผลไม้เมืองร้อนที่มีคุณประโยชน์อย่างมากมายมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ
ช่วงแวดวงการศึกษา
เปิดรายการกับช่วงแรกกันนะคะ ไปที่มทรธัญบุรีค่ะ มีโครงการฝึกอบรมหลักสูตรหลักปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับบุคลากรของรัฐให้แก่ผู้บริหารอาจารย์และเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งจัดในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยกิจกรรมที่หนึ่งนั้นจัดในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่สองจัดในช่วงของ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมค่ะที่โรงแรม Hillside Country Home Golf and Resort ปราจีนบุรี สำหรับนะคะผู้ที่เคยผ่านการอบรมสัมมนากฎหมายตามที่ฝ่ายวินัยและนิติกรได้จัดขึ้น หรือที่หน่วยงานพิจารณาคัดเลือกเข้าร่วมการสัมมนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแล้ว พิจารณาเห็นว่าการสัมมนาครั้งนี้ก็เป็นประโยชน์ในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในองค์กรค่ะ เกี่ยวกับกฎหมาย เอ่อ การปกครองรวมทั้งแนวคำวินิจฉัยคดีปกครองที่เป็นมาตรฐานการปฏิบัติราชการที่ดีที่ควรทราบค่ะ ก็น่าจะเป็นการเสริมสร้างความรู้แล้วก็ทัศนคติที่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะก็ เอ่อ ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะนำพา เอ่อ ให้กับบุคลากรในหน่วยงานนะคะ เข้าใจในแนวปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อกันที่ข่าวของมทรสุวรรณภูมิกันนะคะโดยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง แปด แห่งกำหนดการจัดประชุมวิชาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่หกนะคะ แล้วก็การประชุมวิชาการนานาชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ห้าค่ะ ในหัวข้อเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมสู่อาเซียนโดยจะจัดในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ณ อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ รายละเอียดนั้นสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ RMUTCON ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะ ไปที่มทรธัญบุรีนะคะ เป็นเรื่องของการรับสมัครเพื่อสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในหลักสูตรนานาชาติของคณะบริหารธุรกิจนะคะ มี สี่ สาขาวิชาด้วยกัน นั่นก็คือสาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ โดยจะรับสมัครในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะคะ สมัครด้วยตนเองได้ที่คณะบริหารธุรกิจ อาคาร สาม ชั้น สอง ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ธัญบุรีค่ะ ก็มีเรื่องของการแข่งขันห้องเรียนฟิสิกส์ราชมงคลนะคะ ซึ่งจะรับสมัครในเดือนนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วก็จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนั้นนะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วต้องรีบตัดสินใจในการที่จะมาสมัครกันนะคะค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวรับสมัครงานอีกเช่นเคยนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็ ขณะนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ สำหรับคุณฟังที่สนใจจะเรียนต่อนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ยู เอส ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
I can't tell you why. Look at us, baby, up all night, tearing our love apart. Won't be the same two people who live through years in the dark. Whoa, whoa. Every time I try to walk away, something makes me turn around and stay. I can't tell you why. Tell me, tell me. When things get crazy, it just ain't right. Girl, I get lonely too. You don't have to worry, hold on tight, 'cause I love you. Nothing's wrong as far as I can see. We make it harder than it has to be. Yeah. Ooh, ooh, ooh. Oh, yeah, yeah. I can't tell you why. Yeah. Ooh, yeah.
Mm, mm. Whoa, yeah. Every time I try to walk away, whoa, something makes me turn around and stay. Can't tell you why. Ooh, ooh, ooh. I can't tell you why. Lady, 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 you don't ever have to worry, worry, yeah. 'Cause it's been so long. Ooh, you've been so far away, baby. And I need you right here, right here. Oh, baby. Ooh, baby. Ooh, yeah. Can't tell you. You should have been with me, lady. Lady.
ค่ะคุณฟังคะพักฟังเพลงเพราะๆจากรายการกันไปแล้วกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วงของความรู้เกี่ยวกับ ไอ เอ็ม ซี หรือ ไอ เอ็ม ซี Corner กันนะคะวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากติดตามรับฟังกันเลยนะคะ
ไอ เอ็ม ซี Corner.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับ ไอ เอ็ม ซี Corner ช่วงเวลาของสาระดีๆ ด้านการสื่อสารการตลาดแบบครบวงจรค่ะ คุณผู้ฟังคะ การทำกิจกรรมทางการตลาดนั้นหมายถึงการใช้กิจกรรมหรือว่าเหตุการณ์พิเศษ เป็นสื่อกลางในการสร้างความสนใจ และโอกาสในการเห็นตราสินค้า ตลอดจนความผูกสัมพันธ์ ระหว่างตราสินค้ากับผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายค่ะ โดยวิธีที่นิยมกันมีสองวิธี วิธีแรกก็คือกิจกรรมทางการตลาดที่จัดขึ้นเองค่ะ กิจกรรมแบบนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่บริษัทได้ทำการคิดสร้างสรรค์กิจกรรม ซึ่งอาจจะรวมถึงการจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ อย่างเช่นการเปิดตัวสินค้า หรือว่างานครบรอบของบริษัทค่ะ ส่วนกิจกรรมประเภทที่สองนะคะ เป็นกิจกรรมทางการตลาดที่ผู้อื่นจัดขึ้นค่ะ เป็นการเข้าร่วมกับกิจกรรมที่คิดขึ้นโดยผู้อื่น อย่างเช่นการจัดงานแสดงสินค้า โดยจะมีบริษัทต่างๆนำสินค้าของตัวเองเข้ามาร่วมแสดงในงานดังกล่าวค่ะซึ่งทั้งสองวิธีนี้นะคะยังสามารถมุ่งเน้นไปที่สามเป้าหมายสำคัญได้แก่ กิจกรรมทางการตลาดที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้า ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับตัวสินค้า เพื่อเพิ่มความสนใจ โอกาสในการเห็นและความสัมพันธ์ให้กับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ส่วนกลุ่มเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกิจกรรมทางการตลาดที่เกี่ยวกับองค์กรค่ะ เน้นการจัดกิจกรรมที่มุ่งความสัมพันธ์ไปที่องค์กรเป็นเจ้าของสินค้ามากกว่าตัวสินค้า ซึ่งเป็นการส่งเสริมการรับรู้ทัศนคติรวมถึงภาพลักษณ์ขององค์กรค่ะ และเป้าหมายสุดท้ายนะคะ ก็คือกิจกรรมทางการตลาดที่เกี่ยวข้องกับชุมชนค่ะ โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่รอบๆที่ตั้งของบริษัทที่ผลิตสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้สนับสนุนในการสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน เพื่อมุ่งหวังจะเป็นสมาชิกของชุมชน รวมทั้งกิจกรรมทางการตลาดแบบนี้จะช่วยสร้างและก็เสริมความศรัทธาให้แก่องค์กรกับชุมชนต่างๆนั่นเองค่ะ สนับสนุนข้อมูลโดย หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสื่อสารการตลาด คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โทร ศูนย์ สอง สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่งห้า ต่อ หกแปดหกสาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกลด ดอท เอ็ม ซี ที ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ช่วงข่าวรับสมัครงาน
มาถึงข่าวรับสมัครงานและข่าวทุนการศึกษากันนะคะ เอ่อ เป็นข่าวจาก University of Sydney ประเทศออสเตรเลียค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้สนใจสมัครชิงทุนการศึกษาในระดับปริญญาโทจำนวนหนึ่งทุน เพื่อเรียนต่อในทุกๆสาขาวิชาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มูลค่าการศึกษานั้นอยู่ที่ หกพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยและสาขาที่เปิดสอนได้ที่เว็บไซต์นะคะ เอ่อ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิดนีย์ ดอท เอ ยู นะคะ ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอรับทุนนั้น จะต้องไม่ถือสัญชาติออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ค่ะ สามารถเข้าเรียนในภาคเรียนที่กำลังจะเปิดนี้ได้ มีผลการเรียนดี มีทักษะแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษ ทั้งนี้คณะกรรมการคัดเลือก เอ่อ จะคัดเลือกจากผลการเรียนที่ผ่านมาของผู้สมัครโดยตรง ผู้สนใจสมัครขอรับทุนได้ภายในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ค่ะ
ช่วงสาระความรู้ทั่วไป
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้ว วันนี้มีเรื่องของผลไม้เมืองร้อนที่มีประโยชน์มากมาย มาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ มาเริ่มกันที่สับปะรดกันนะคะ สับปะรดนั้นลดอาการอักเสบค่ะ เป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีมีเอนไซม์ นะคะ ที่จะช่วยย่อโปรตีนได้ดี ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับตัวยาแอสไพริน จึงช่วยลดอาการอักเสบ ลดการจับตัวของเกล็ดเลือดได้นอกจากนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารหรือแน่นท้อง หลังทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ก็ให้ลองดื่มน้ำสับปะรด หรือทานสับปะรดตามหลังดูก็จะช่วยลดอาการแน่นท้องได้ค่ะ ผลไม้ชนิดที่สองคือกล้วยนะคะ ช่วยคลายเครียด ใครรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีความสุข ลองลองหยิบผลไม้ที่หาซื้อได้ง่ายๆอย่างกล้วยมาทานดูนะคะ เพราะว่ากล้วยนั้นมีวิตามิน บี หก เพียงแค่ลูกเดียวก็ให้วิตามิน บี หก มากถึงหนึ่งในสามของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันแล้วค่ะ วิตามิน บี หก นะคะ ก็จะไปเปลี่ยนกรด อะโมโนทริปโตฟานให้กลายเป็นเซโรโทนินค่ะ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทต้านความเครียด ช่วยให้รู้สึกอารมณ์ดีผ่อนคลายมีสมาธิขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วกล้วยยังเป็นแหล่งของโพแทสเซียมชั้นดีที่ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตอีกด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่สามกันมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกนั้นลดโอกาสเสี่ยงมะเร็งเต้านมค่ะ ผลไม้สีเหลืองๆอย่างมะม่วงสุกนั้นมีแคโรทีนอยด์ที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งหลายชนิด แต่ที่ต้องให้ความสนใจคือมะเร็งเต้านมนะคะ โดยการศึกษาจาก International Journal of Cancer นะคะ เมื่อปี สองพันเก้า ค่ะ พบว่าผู้หญิงที่อยู่ในวัยใกล้หมดประจำเดือน ทานอาหารที่มีแคโรทีนอยด์มากกว่า สอง หน่วยบริโภคต่อวัน สามารถที่จะลดโอกาสเสี่ยงมะเร็งเต้านมได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแคโรทีนอยด์นั้นจะไปรบกวนฮอร์โมนเอสโตรเจน จนเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งเต้านม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สารแคโรทีนอยด์นี้จะไม่มีผลกับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงวัยทองนั้นจะมีการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมาน้อยมากนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ลองนะคะ ทานมะม่วงสุกสักครึ่งลูก แล้วก็หันมาทานกับสลัดในมื้อเที่ยงก็อร่อยดูนะคะ ค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะ คือมะละกอปกป้องหัวใจค่ะ คุณฟังทราบไหมคะว่ามะละกอนั้นเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากถึง เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ยังมีวิตามิน อี วิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารที่มีความสำคัญในการป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระของคอเลสเตอรอลค่ะ ซึ่งคอเลสเตอรอลนี้เองที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ดังนั้นถ้าอยากให้สุขภาพใจแข็งแรง ลองหยิบมะละกอมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทานกับโยเกิร์ตก็จะได้ประโยชน์จากสารแอนตี้ออกซิเดนต์เกินร้อยเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ มาถึงชนิดต่อไปคือเงาะค่ะ แก้ท้องร่วงแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน ผลไม้ที่รสหวานอร่อยกินเพลินแบบนี้นะคะก็มีวิตามิน บี ธาตุเหล็กแมงกานีส สามารถที่จะแก้อาการท้องร่วงชนิดรุนแรงได้ด้วยนอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูงซึ่งช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะคะช่วยรักษาอาการอักเสบในช่องปากแต่ประโยชน์เหล่านี้ต้องเป็นเงาะสดๆเท่านั้นนะคะเพราะถ้าเกิดเป็นเงาะกระป๋องในน้ำเชื่อมที่แม้จะอร่อยแต่ก็จะได้รับความหวานจากน้ำตาลมากเกินความต้องการแทนค่ะข้อควรระวังก็คือไม่ควรจะต้องทานเงาะมากเกินไปเพราะว่าเงาะนั้นมีสารแทนนินซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในกระเพาะอาหารดังนั้นถ้าเกิดใครกินเข้าไปมากอาจจะมีอาการท้องอืดท้องผูกตามมาได้ค่ะที่สำคัญคือห้ามทานเม็ดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าในเม็ดจะมีพิษแม้จะเอาไปคั่วจนสุกแล้วก็ตามถ้าทานเข้าไปนะอาจจะปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนตามมาก็ได้เหมือนกันค่ะค่ะคุณฟังคะเงาะนั้นเป็นผลไม้ที่มีรสหวานมากจึงไม่เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอย่างแน่นอนนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะคือมังคุดเขาบอกว่าเป็นสุดยอดผลไม้ของหญิงตั้งครรภ์เลยทีเดียวค่ะค่ะมังคุดนั้นถือเป็นผลไม้ที่เหมาะกับหญิงตั้งครรภ์เพราะว่ามีวิตามิน บี แล้วก็สารโฟเลตที่ช่วยบำรุงครรภ์นอกจากนี้นะก็ยังมีไฟเบอร์ธาตุเหล็กแล้วก็วิตามินซีที่ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานให้แข็งแรงบำรุงกระดูกและก็ฟันถ้าเกิดใครกินเนื้อมังคุดหมดแล้วก็ยังเอาเปลือกไปใช้รักษาสิวได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะการศึกษาหลายๆชิ้นยังพบอีกค่ะว่ามังคุดนั้นมีสรรพคุณดีเลิศต่อสุขภาพอีกมากค่ะไม่ว่าจะป้องกันโรคภูมิแพ้มีฤทธิ์ช่วยขยายตัวของหลอดเลือดจึงช่วยลดความดันโลหิตได้แล้วก็มีฤทธิ์ป้องกันการเกิดออกซิเดชันของไขมันด้วยนะคะจึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะรวมถึงยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อีกหลายชนิดประโยชน์หลายด้านนี้นะคะเอ่อก็ต้องรีบหามังคุดมาทานกันเลยทีเดียวค่ะผลไม้ชนิดต่อไปคือน้อยหน่ารักษาผิวหนังน้อยหน่านั้นมีไฟเบอร์สูงอย่างแอปเปิลก็ยังต้องชิดซ้ายเลยทีเดียวนะคะว่า น้อยหน่านั้นมีไฟเบอร์สูงอย่างไม่น่าเชื่อแล้วก็มีวิตามินซีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในหนึ่งวันแล้วก็ยังมีแมงกานีสซึ่งมีมากมายนะคะก็ถือว่าช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสเส้นผมเป็นเงางามดวงตาใสปิ๊งช่วยรักษาโรคหอบหืดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดส่วนใครที่เป็นปัญหาเรื่องผิวหนังน้อยหน่าก็ยังมีสรรพคุณทางยาช่วยรักษากลากเกลื้อนหิดเหาได้ด้วยนะคะด้วยการนำเมล็ดหรือใบน้อยหน่ามาคั้นน้ำแล้วก็นำมาพอกบริเวณที่เป็นนั้นก็จะช่วยรักษาผิวหนังสมานแผลต่างๆได้แต่ต้องระวังอย่าให้น้ำที่คั้นแล้วถูกตาหรือริมฝีปากเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบแล้วก็ระคายเคืองค่ะค่ะมาถึงมะเฟืองกันบ้างนะคะมะเฟืองนั้นช่วยหลับสบายค่ะคุณผู้ฟังคะเอ่อมะเฟืองนั้นมีโพแทสเซียมนะคะมีไฟเบอร์แล้วก็วิตามินซีสูงช่วยรักษาอาการเลือดออกตามไรฟันแล้วก็เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงเป็นยาระบายแก้ท้องผูกช่วยขับเสมหะแก้ร้อนในได้ ส่วนใครที่เครียดบ่อยๆนะคะ นอนก็ไม่ค่อยหลับ มะเฟืองก็คือผลไม้ที่ต้องลิ้มลอง เพราะว่ามีสารแอนไฮโดรบาราคอนะคะ ช่วยคลายความเครียด บรรเทาอาการจิตฟุ้งซ่านเพิ่มเติมด้วยสารอัลคาลอยด์ที่ช่วยให้หลับสบาย ตบท้ายด้วยวิตามิน บี สอง นะคะ ซึ่งจะช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณฟังก็คงจะต้องเอ่อระวังมะเฟืองนะคะว่ามีกรดออกซาลิกสูงจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไต แล้วก็ผู้ที่ต้องการฟอกไต เพราะอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้รวมทั้งผู้ที่กำลังทานยาลดไขมัน แล้วก็ยาคลายเครียด ก็ไม่ควรจะทานมะเฟืองเช่นกันนะคะ มาถึงผลไม้ชนิดต่อไปคือขนุนบำรุงสายตาค่ะ ผลไม้เมืองร้อนชนิดนี้ก็มีวิตามินซีและแมงกานีสที่จะช่วยบำรุงกระดูก ตับ ตับอ่อน แล้วก็ไต แถมยังเป็นสารสำคัญที่ช่วยดูแลสมอง ระบบประสาท เสริมภูมิต้านทานร่างกาย แล้วก็ผลเหลืองๆของขนุนนั้นยังวิตามิน เอ ลูทีน ซีแซนทีน ที่มีประโยชน์โดยตรงต่อดวงตานะคะ ช่วยในเรื่องของการมองเห็นป้องกันอาการตาบอดกลางคืนด้วย นอกจากนี้ยังมีสารลิกแนนนะคะ แล้วก็ไอโซฟลาวอยด์ แล้วก็สารซาโปนินที่จะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของขนุนนั้นไม่ใช่ว่าจะหยิบขนุนมาทานจนเพลินได้นะคะ เพราะว่าเนื้อขนุนร้อยกรัมนั้นให้พลังงานสูงถึง เก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวแถมมีน้ำตาลถึง ยี่สิบ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นทานได้แต่อย่ามากนะคะ ค่ะ มาถึงชนิดสุดท้ายแล้วคือลำไย ลำไยนั้นบำรุงหัวใจแล้วก็ปราบอาการปวด เป็นผลไม้ที่ให้น้ำมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีสารอาหารดีๆอย่างโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และธาตุวิตามินอีกไม่น้อยจึงช่วยปราบโรคได้สารพัดโดยเฉพาะบรรเทาอาการปวด แก้ข้ออักเสบ ช่วยให้เส้นประสาท แล้วก็กล้ามเนื้อทำงานได้เป็นอย่างปกตินะคะ สรรพคุณดีๆอย่างนี้นะคะ ทางรายการรอบรั้วราชมงคลนะคะ ก็คัดสรรมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของรายการรับรู้ราชมงคลหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ เวลาเดิมนะคะ ที่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ติดตามรับฟังรายการได้อีกช่องทางหนึ่งที่ เรดิโอ แปดเก้าห้า ดอท ไอ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ
คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาที่มีใจรักใน เจ็ด สาขาดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาวิศวกรรมแปรรูปผลิตผลเกษตร สอง สาขาวิชาการผลิตพืช สาม สาขาวิชาประมง สี่ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ห้า สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ หก สาขาวิชาสัตวศาสตร์ เจ็ด สาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ห้าเก้าสอง หนึ่งเก้าสี่สาม หรือที่ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้า หกห้าหกสี่
ก้าวตามความเคลื่อนไหวก้าวทันการศึกษาในรอบรั้วราชมงคล
มีความสุขกับนิทานอีสปวันนี้เสนอตอน
สุนัขกับจระเข้ มีฟาร์มแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำสายหนึ่ง ที่ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงสัตว์ต่างๆไว้มากมายหลายชนิด วันหนึ่งมีจระเข้ตัวหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ แล้วตรงเข้าไปจับลูกสุนัขไปกินเป็นอาหาร ก่อนที่จะคลานกลับลงไปในน้ำ แม่สุนัขเสียใจมาก มันแน่ใจว่าจระเข้ต้องกลับมากินลูกของมันอีกแน่ แม่สุนัขจึงรีบวิ่งเข้าไปที่โรงนา แล้วร้องอ้อนวอนว่า
ได้โปรดช่วยฉันด้วย เจ้าจระเข้คงจะมากินลูกๆของฉันเป็นแน่
ไม่มีสัตว์ตัวใดยอมช่วยแม่สุนัข
ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าจระเข้มีรูปร่างใหญ่โตและดุร้ายมาก
ม้าบอก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
พ่อวัวก็เห็นด้วย แม่สุนัขจึงไปหาลา แต่ลาก็ปฏิเสธเช่นกัน ทำให้แม่สุนัขรู้สึกสิ้นหวัง มันจึงยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ขณะนั้นมีสุนัขตัวดำตัวหนึ่งเดินผ่านมา
ท่านร้องไห้ทำไมหรือ
แม่สุนัขจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้สุนัขดำฟัง
อย่ากลัวไปเลย ข้าจะพาเพื่อนๆมาช่วยท่านเอง
หลังจากสิ้นคำ สุนัขดำก็ได้ไปตามพรรคพวกมาต่อสู้ ระหว่างการต่อสู้ก็มีสุนัขบางตัวที่ต้องตายไป แต่ตัวที่เหลืออยู่ก็คงจะสู้กับจระเข้ต่อไปอย่างกล้าหาญ จระเข้ถูกพวกสุนัขกัดได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทนไม่ไหว จากนั้นจึงหนีกลับลงน้ำไป แม่สุนัขจึงได้ลูกสุนัขกลับคืนมา และกล่าวขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในยามลำบาก คือเพื่อนที่แท้จริง